ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พัฒนาการเคลื่อนที่ สามหนึ่ง ได้รับมอบหมายให้ดำเนินการ ดำรง ยั่งยืนต่อไป ท่านนายก บัญชาการทหารพัฒนา ได้กรุณากล่าวทักทายและส่งมอบโครงการส่งสองหมู่บ้านอันได้แก่บ้านห้วยสแตงและบ้านภูคำต่อไปครับ แห่บ้านงอบใต้กลุ่มผลิตภัณฑ์เศษผ้าบ้านงอบเหนือไก่บ้านทุ่งสุน ในโอกาสนี้กับผมขอกราบเรียนสำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการ ในพิธีนะครับคือท่านผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สามหนึ่งกล่าวและท่านก็กล่าวตอบนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นการส่งมอบ การ ส่งมอบเป็นเป็นเป็น นะครับ
ชูไว้ครับชูไว้ครับ
อ้าวผม
ข้างบนนะข้างบนของนสพ
ที่บ้านตาย อันนี้ของผู้ค้ำครับผู้ค้ำรถไหมผู้ค้ำรถไหมใส่เลย